สวัสดีทุกคน วันนี้มาบอกข่าวดีสำหรับใครที่ผมร่วงหนัก เน้นว่าหนักเลยนะ หนักจนต้องตัดสั้นเหมือนหญิงพจน์ แนะนำยาสระผมตัวนี้เลย แฟรี่พาย ดีจริงๆ จำได้ไหมว่าก่อนหน้านี้จริงๆ หญิงพจน์นะผมยาว แต่ช่วงหลังๆ คือมันร่วงหนักมากจนต้องตัดสั้นตัดสั้นตลอดเลย ใครแนะนำตัวไหนมา ดิฉันใช้หมดค่ะ ใช้ทุกอย่าง แต่มันก็ยังร่วงอยู่ดี ไลฟ์สด เขาไลฟ์สดขายไอ้เนี่ย เจ้าของแบรนด์เขาก็น่ารักนะ แนะนำดี แล้วอีกอย่างหนึ่งราคามันไม่แพง 290 บาทก็เอาวะ กูยังไงก็คือใช้มาเยอะแล้ววะ ยังไงก็เอาลองหน่อยวะ มาขนาดนี้เราก็ต้องลองอีกอะ แล้วดิฉันก็กดสั่งมาเลยค่ะ ใช้ครั้งแรกก็มันก็ยังร่วงอยู่นะ แต่เอาจริงๆสำหรับตัวหญิงพจน์นะ ประมาณครั้งที่ 4 คือมันไม่ร่วงแล้ว มันร่วงแต่มันร่วงน้อยแบบ คือจากแต่ก่อนแค่หวีอะ หวีแบบ กูหวีแค่เนี้ย ผมติดมา คือตอนเนี้ยหวีไปเลย หวี ผมไม่ร่วง นี่คือผมร่วงจนบางนะ เอาจริงๆ คือมันไม่มีติดแล้วตอนเนี้ย แต่ตอนนั้นอะ หวีร่วง สระร่วง ทุกอย่างร่วง หญิงพจน์ก็เลยอยากจะมาแนะนำ คือใครที่มีปัญหาผมร่วง ผมร่วงหนักๆ แบบร่วงจนเครียดอะ ร่วงจนแบบกลัวหัวผมมันจะหมดหัว ลองใช้ตัวนี้ เอาจริงๆ ลองใช้ ลองใช้ดู ลองสั่งมาใช้ หญิงพจน์แปะตะกร้าไว้ให้ ลองอะนะ แนะนำสำหรับคนที่แบบมีปัญหานะ อยากให้หายจริงๆ